สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ถนนนาคาของจังหวัดภูเก็ต มาซื้อผลไม้ ไปไหว้ท่านปู่พญานาคที่กะรนค่ะ นี่ อยู่ร้านนี้ ถ้าเป็นถนนนาคา นะคะ อันนี้จะมีผลไม้ เยอะมากค่ะ อันนี้ จะมีแบบว่าผลไม้เกือบทุกซอยเลย ตั้งแต่ต้นซอย ฝั่งนั้น ถึง ฝั่งโน้น ผลไม้เยอะมาก แล้วก็ผลไม้ราคาไม่แพง แล้วก็ผลไม้สด ก็จะมีตามฤดูกาลนะคะ ก็วันนี้มาซื้อผลไม้7อย่างไปไหว้ท่านปู่ที่กะรนค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศถนนของที่นี่ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นถนนนาคานะคะ อันนี้ปลายซอย ภูเขาเป็นต้นซอย อาจจะมองไม่เห็นเนาะภูเขาเพราะว่ากล้องอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูผลไม้ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมั่งที่เลือกไปค่ะ นี่ สับปะรด แก้วมังกรส้มกล้วยจ้ะ แล้วเราก็เลือก มะพร้าวด้วย คุณจ๋าขออนุญาตขอเพิ่มอีกมะพร้าวลูกหนึ่ง จ้ะ มีแตงโมด้วยนะนี่เป็นบรรยากาศด้านใน จ้า แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ถนนนาคาเสียงรถอาจดังนิดนึงนะคะ แต่จะบอกว่า ภูเขา ยิ่งตอนเช้านะคะ จะมองเห็นหมอกเลย ผลไม้ วันนี้ข้าน้อยซื้อ สับปะรด ซื้อแอปเปิลซื้อส้ม ซื้อมะม่วง แล้วก็ซื้อมะพร้าว ผลไม้7อย่าง ไปไหว้ท่าน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป เที่ยวกะรนกัน ตรงเตงตรงเตง ไปกับไข่มุก กะรนวันนี้เลิศ คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าถ้ามาภูเก็ตนะคะ มองหาผลไม้ที่แบบว่าราคาไม่แพง ก็คือต้องมาถนนนาคาของเรานะคะ ต้นซอยใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ตลาด เจ้าฟ้า วาไรตี้ แต่ว่าปลายซอยก็จะเป็นผลไม้ขาย เขาขายแบบจะเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่มาภูเก็ตนะคะตะลุบตุบตับของผลไม้เยอะมาก ของกินก็เยอะ ราคาไม่แพงด้วย นี่มีหลายร้านเลย แต่ว่าตอนนี้ซื้อร้านนี้จ้ะ วันนี้ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป Karon ไปไหว้ หลวงปู่ศรีสุทโธที่กะรนกันนะคะ ซึ่งข้าน้อยก็ได้เตรียมของไปถวายท่าน เนื่องจากว่า ตะลุบตุบตับอยู่ที่นั่นอยู่ก็เลยถือโอกาสไปไหว้ท่านไปในตัว ด้วยสกูปี้ของเยอะมาก แต่ it's okay เราจะไม่มีคิดว่าเป็นอุปสรรค คิดว่าเป็นการเดินทางที่เลิศ ของเต็มรถ จากในเมืองไปถึงกะรนก็ประมาณสักน่าจะชั่วโมง เพราะว่าต้องขับรถอย่างระมัดระวังค่ะ ในกระเป๋านะคะ ในกระเป๋าก็จะมีถาดแล้วก็ มะพร้าว2ลูก แล้วก็ในนี้ก็พกมีดไปด้วย เพราะว่ามะพร้าวยังไม่เฉาะ ถ้าเฉาะเดี๋ยวมันจะแบบ คลุกคลุกคลุก แล้วก็ทั้งหมดก็จะมีผลไม้ทั้งหมด7อย่างที่จะไปถวายท่าน แล้วก็มี พานดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็คือซื้ออยู่ แถวๆนี้ค่ะ ก็ขับจาก ในเมืองไปถึงกะรนไปหาท่านก็คร่าวๆเนาะ ถ้าขับอย่างระมัดระวังก็เกือบชั่วโมง แต่ว่าถ้าขับปื๊ด 30 นาทีก็ถึง แต่ว่าปกติแล้วอ่ะจะมันจะมี2ทางใช่ไหมคะ จะขึ้นทางป่าตอง หรือไม่ก็จะไปทางฉลอง แต่ว่าวันนี้ไปทางฉลองดีกว่า เพราะว่าจะขับไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มฉลองค่ะ อันนั้นมันจะง่ายกว่า แต่ว่าไปป่าตองก็ได้ คือมันมี2ทางที่ไปค่ะ จะไปกะรนไปไหว้หลวงปู่ศรีสุทโธพญานาคที่กะรนค่ะ ด้วยไข่มุก คันนี้ ก็ตะลุบตุบตับไปค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คือ ฝั่งทางขึ้นเขาไปทางกะรนนะคะ ซึ่งตอนนี้ถนนเขากำลังสร้างกันอยู่ เติมน้ำมันเสร็จแล้วปั๊มเชล แล้วก็กำลังจะขับขึ้นไป นี่ค่ะ ถนน ไปทางกะตะกะรน ค่ะ ตะลุบตุบตับ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าถนนเขาว่าทำถนนอยู่ ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเนาะแต่ว่าคือถ้าเสร็จอะถนนนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นถาดใส่ผลไม้ ของเราแบบว่าเน้นเรียวจริง ๆ ค่ะ อ๋ออันนั้นก็คือ ที่ว่าเป็นปลายยอดนะคะ ก็จะเป็นพระใหญ่นะคะบิ๊กบุดดาเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่บิ๊กบุดดาถนน ทางขึ้นเขาไปทางกะตะกะลนนะคะ อันนี้ อีกถนนเส้นหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือบรรยากาศบางส่วนของ Karon ของเรานะคะ โล่ง ถนนนี้ค่าน้อยครอง ปกติแล้ว นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะ โซนนี้ ดูตอนนี้ทุกอย่างโล่ง โล่ง นี่คือบรรยากาศที่แท้จริงของกะรนเราค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้สุดท้ายก็คือ มาถึง เป้าหมายของเราแล้ว นี่ค่ะ มาถึงแล้วที่ Karon ก็ <laughs> ขออนุญาตนะคะ เจอเพื่อนที่ทำงานอีกแล้ว ตะลุบตุบตับ ภูเก็ต ของพลุงพลังนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มีทั้ง พานดอกไม้ ผลไม้มาถวายท่าน อีลุงตุงนางนิดนึงค่ะ แต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ นี่ สาวๆ มาไหว้หลวงปู่เหมือนกัน จ้ะ สาวๆ ตะลุบตุบตับอยู่ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตไหว้ท่านให้เสร็จก่อนค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมของถวายท่านอยู่นะคะ ตอนนี้เราพกมีดมาด้วย แล้วก็มะพร้าวก็จะมาเฉาะ เองเลย โอ้โอ้ย่านย่าน เตรียมดอกไม้เรียบร้อยแล้ว มะพร้าวเรียบร้อยแล้ว เหลือผลไม้นะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็คือได้มากราบมาไหว้ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ อันนี้คือเป็นบรรยากาศนะคะ จะบอกว่าตอนนี้กะรน เงียบมาก ไหว้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ ก็ ขามาของพลุงพลังค่ะ แต่ตอนนี้ขากลับ มีแค่กระเป๋าใบหนึ่ง เบาปุยนุ่น ก็ไหว้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะของกะรนเรา อาจจะมองไม่เห็นหน้านะคะ ขอบอกว่าจริงๆแล้วทะเลกะรนกะตะกะรนน่ะสวย สวยมาก ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่ากว้างๆ บางทีตอนเย็นคนก็จะมาดูพระอาทิตย์ตก มาอาบแดด มา ว่ายน้ำกันค่ะ แต่วันนี้ข้าน้อยก็คือมาไหว้หลวงปู่ ค่ะ ก็คือไหว้เสร็จแล้ว ก็คือถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ มาเที่ยวภูเก็ต มาโซนฝั่งกะตะกะรนนะคะ ก็ ถ้ามีเวลาก็แวะมาไหว้ท่าน มาขอพร มาขอโชค ขอลาภ ขอความสิริมงคลกับ ตัวเราเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ